ได้มาแล้วค่ะอันนี้เลยนะคะ เพิ่งได้มา แกะกล่องไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ลืมรีวิวให้ดูนะคะ หม้อเอนกประสงค์นะคะ ใช้ทั้งนึ่ง ทั้งทอด ทั้งใช้ลวก จะทำบะหมี่ทำก๋วยเตี๋ยวลวกเกี๊ยวอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ มาดูนะคะที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะคะ มาดูค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นฝานะคะ แต่อันนี้เราต้องมาประกอบเองนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ เราแค่มี สกรูนะคะ หรือสกรูไลอันนึงสกรูไลแฉกนะคะ ก็ประกอบได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นฝาใสนะ ต่อไปนะคะที่ได้มาก็คืออีกอันนึง อันนี้เป็นตัวนึ่งนะคะ ตัวนึ่งนะคะสำหรับเราไว้นึ่งนะคะ นึ่งขนม หรือว่าใช้อุ่นข้าว อุ่นกับข้าวเลยนะ อันนี้เลยค่ะ อันนี้ที่สิ่งที่อยากได้แล้วก็ถอยอันนี้มาก็คือตัวนี้นะคะ เพราะตัวนี้เอนกประสงค์มากไผ่จะใช้ลวกนะคะ ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือว่าเราจะทำอะไรประเภทลวกผัก อะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าใส่น้ำไปในนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มันก็จะหยิบขึ้นมาง่ายนะคะ เราจะลวกผักลวกอะไร เพราะไผ่เป็นคนชอบทำกับข้าวเนาะ ถ้าเราลวกมีไอ้ตัวนี้ไว้มันสะดวกมาก สิ่งที่ไผ่ทำครั้ง ผ่านๆมานะคะ มันไม่มีตัวนี้นะ เวลาเราลวกเราต้องใช้หม้อใช้อะไรมันยุ่งยากนะคะ ต้องไปหากระชงกระชอนอะไรมาอีกเนาะ ไผ่ก็เลยได้ตัวนี้นี่ ตัวนี้เลยนะคะ และอย่างหนึ่งที่ชอบมากก็คือตัวนี้นะคะ นอกจากเราจะใช้ลวกนะคะ ใช้ลวกผักลวกอะไร เราใช้ทอดได้นะคะ ใช้ทอดยังไงคะ ตัวนี้เนาะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วเราก็วางอันนี้ลงไปได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็วางอันนี้นะคะ ทอดได้เลยนะคะ เวลาอาหารของเราสุกแล้วปั๊บ เราก็ยกขึ้นมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปคีบทีละชิ้น นะคะ แล้วเดี๋ยวไผ่ทอดอะไรแล้วก็จะมาให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นการ แกะกล่องให้ดูก่อนนะคะ เป็นการรีวิวก่อนว่าใช้อะไรได้บ้าง หม้อนะคะ อันนี้เป็นตะแกรงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีตัวตั้งเนาะสำหรับเวลาเราตั้งลงไปอย่างนี้นะ คะ มันจะได้ไม่ดันยันพื้น เขาดีไซน์มาดีมากเลยนะคะ ราคาก็2ใบแดงมีทอนนะคะ ตัวนี้นะคะ หนาเป็นสแตนเลส นะคะ มีความหนา หนาคือราคา2ใบแดงมีทอนน่ะถ้าไผ่ว่าได้หนาขนาดนี้ถือว่าคุ้ม เราใช้ตัวนี้นะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ข้างล่างนะ <laughs> อย่าลืมใส่น้ำนะคะ แล้วก็เอาข้าวสวยนะคะข้าวสวยที่เราข้าวเย็นเนาะเขาเรียกข้าวเย็นมาใส่นะคะ แล้วก็ปิดฝานึ่งประมาณสัก5นาทีเราก็จะได้ข้าวร้อนๆแล้วนะคะ ดีมากเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ ในราคา2ใบแดงมีทอนเนี่ยท่านน่าจะเสียเงินไหมคะ คุ้มค่ามากอะนะคะ คุ้มค่ามาก ถ้าไผ่คิดว่าราคาใน2ใบแดงมีทอนเนี่ยได้เอนกประสงค์ 3 in 1 ขนาดนี้นะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วล่ะค่ะนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ กดสั่งซื้อในตะกร้าเหลืองได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไผ่จะมารีวิวว่าไผ่ทำอะไรได้บ้างนะคะ โอเคค่ะ